คลิปนี้ไปเที่ยวเมาคง station นะคะ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ไปบนภูเขาที่เป็นแหล่งปลูกชาที่ไต้หวันกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้านะคะ เมาคง เราจะขึ้นไปที่ไร่ชา ของ ที่นี่ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ที่ด้วยกันที่กระเช้าเขาจะไปส่ง จำไม่ได้ว่าที่แรกคือที่ไหน ที่สอง สถานีที่สองคือ เอ่อ อะไรนะ สวนสัตว์ สถานีที่สามก็จะเป็นวัด แล้วก็สถานีที่เราจะไป คือสุดท้ายเลยคือที่สี่ก็คือไปที่ไร่ชานะคะ แล้วมันก็จะมีร้านเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารให้เรานั่งทานข้าวทานอะไรที่นี่ด้วย โอ้สวยมากเลย นี่มาไทเปต้องมา กระเช้าไม่ใสเนาะ อืม กระเช้าไม่ใสแต่อันนี้สวยมาก วิวสวยมาก ถ้าเกิดมองไปข้างนอก กระกระเช้านี้เราเหมานะคะ เพราะว่าเรามาคนเดียว เขาถามว่ามากี่คนเราบอกมาคนเดียว เขาก็เปิดให้เลยแล้วก็ไป เธอไปอยู่คนเดียวของเธอ อืม โอ้ยสวยมากเลย โหนึกว่าฝนจะตก ตอนที่ออกมาจากเจียงไคเชกคือเมฆครึ้มละเมฆดำละ ตอนนี้ออกมา สวย แต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วมันจะตกหรือเปล่านะอืม ไหนไหนไปดูฝั่งโน้นสิ อืม โอเค โอ้ดีดี สวยมาก อ่ะ ตอนนี้เดินออกมาแล้วนะคะ จากกระเช้า ทีนี้เราก็จะไปเดินเที่ยวกัน ฝนตกอีกแล้ว อืม ตรงโน้น ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เราเดินขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ มันก็จะเป็น ร้าน อาหาร ร้านกาแฟ ฝนตกอีกแล้ว นี่ มุมนี้นะคะ นี่ ก็จะเห็น ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งชัดเจนมาก นี่ ตึ๊ด นี่ อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น ไร่ชาบนเนินเขาริมข้างทางที่เขาปลูกกันไว้นะคะ ก็จะมีให้เห็นเป็นช่วงๆ ในระหว่างที่เราเดินเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวเราจะมานั่งร้านนี้กัน ฉีเย่ ทีเฮาส์
สั่งมาเป็นชีสเค้กนะคะกับ อเมริกาโน่เย็นมาแก้วหนึ่ง มาทานข้างบนด้วย วิวเขาข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือช่วง สี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้ว หลังฝนตกมีฝนตกลงมาหน่อยนึง ตอนที่เดินเที่ยว ร้านจะมีสองฝั่งนะคะ เดินออกมาจาก สถานีมีทั้งซ้ายทั้งขวา ซ้ายก็จะเดินไกลหน่อย ขวาก็จะเดินแค่นิดเดียวก็จะเจอเจอร้าน ที่เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เรา เดินขึ้นไปทางซ้ายมือแล้ว แล้วก็วกกลับมา ด้านนี้นะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือ ร้านฉีเย่กับร้านโมแลน เราจะอยู่ข้างบนนะคะ เป็นร้านโมแลนมีอาหาร แล้วก็เครื่องดื่ม สั่งได้ พอคิดเงินเสร็จก็มานั่งตรง ที่นั่งที่เขาจัดไว้ให้ ก็จะเป็น outdoor เนาะ
ขากลับก็นั่งคนเดียว
โดยไปเที่ยวที่นี่นะคะก็ไม่ยาก สายสีน้ำตาลรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ไปสุดสายเลยที่ ซู ซู station ของไทเปนะคะ ลงปุ๊บมันก็จะมีป้ายบอกเลยว่า ไปทางสวนสัตว์ไปทางไหน ขึ้นกระเช้าไปทางไหนนะคะ ค่าบริการกระเช้าสถานีที่เราไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบขาไปแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบขากลับนะคะ แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่เมาคง station นะคะ ขอบคุณค่ะ